ณฑบาตรับเฉพาะของในบาตร พอเข้าถึงเขตวัดแล้วก็ลด เนี่ยธุดงค์ข้อนี้ งดเข้ารับบิณฑบาตที่เขามาใส่นอกเขตนอกแดนถึงเขตแดนแล้วหยุด นี่แหละแล้วฉันมื้อเดียวก็เอาฉันมื้อเดียวอยู่แล้ว ให้ฉันในบาตรให้ในบาตรอย่าให้ได้เห็นนะเราไปในวัดในวาไปที่ต่างๆเห็นพระกรรมฐานเราไปร่วมฉันด้วยกันนี่ดูจริงนะดูคนดูพระนั่นแหละมากนะประชาชนไม่ต้องดูมันก็รู้แล้วทีนี้ดูพระอีกเฉพาะอย่างยิ่งพระพวกกรรมฐานเราไปยังไง ไปดูการขบการฉันไปยังไงตาสอดแทรกดูหมดใครไม่รู้ว่าดูนั่นเนี่ยดูจนตับมันให้มันชัดจะบ้างนี่เปิดจะบ้างนะพวกพระเรานี่ไปบิณฑบาตมาขบมาฉันเป็นบ้ากับลิ้นกับปากกับท้องกับอาหารการกินลืมทำไปหมดในกิริยาการของการขบการฉันจนเกิดความสลดสังเวชมันเป็นบ้าขนาดนี้เชียวเหลือพระนี่เห็นแก่ลิ้นแก่ปากเห็นแก่ท้องเห็นแก่อาหารการกินยิ่งกว่าธรรมดูลักษณะเวลานั้นไม่มองดูธรรมเลยมีมองดูตั้งแต่อาหารการกินสลดสังเวชนะ ฉันลงไปก็เอาช้อนฟาดลงไป ฉันลงไปเป็นแบบขุนนางเขาอีกนะ ฉันในบาตรนี้ยังไม่แล้วเอาช้อนตักในบาตรซดเกิดเกิดเกิดโอ้ยิ่งหนักเข้าไปสลดสังเวชนะกรรมฐานฉันช้อนในบาตรมันดูได้หรือนี่ขอให้พูดให้ฟังว่าพ่อแม่ครูอาจารย์พูดเราฝังกึกใจเราตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งวันนี้ไม่เคยฉันช้อนนะนอกจากเวลาเฒ่าแก่ชรามานี้ก็ทำไปบ้างอย่างที่เราขอร้องพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็ทำให้บ้างนะแต่ใครจะไปตำหนิท่านทุกสิ่งทุกอย่างท่านตักตวงมาเต็มหัวใจเป็นมา ผลนิพพานล้นโลกแล้ว ท่านพูดให้ฟังว่า พระกรรมฐานเหล่านี้นะท่านว่างั้นนะท่านสอนพระนะ <coughs> เวลาฉันจังหันนี่ฉันในบาตร ขอให้รู้ ให้เห็นความเป็นภัยอย่าเห็นตั้งแต่อาหารนั้นดีอาหารนี้ดีตะกะตะกรามใช้ไม่ได้ท่านว่าอย่างนี้นะ ฉันในบาตรก็ให้ฉันด้วยสติปัญญาให้เห็นคุณค่าของธรรมอย่าไปเห็นคุณตั้งแต่ อาหารการกินนั่นมันคือโทษคือความนอนใจ แล้วก็การ ฉันในบาตรยังเอาช้อนตักในบาตรฉันสดก็เขาอย่างนี้โอ้เราเป็นแล้วท่านว่างั้นนะ มันจะเทือนใจเจ้าของพระธรรมท่านว่างั้นนะภาวนาอยู่นะเวลาไปฉันในบาตรก็เห็นเพื่อนฝูงฉัน สดในบาตรทับมาตำตาเราสะดุด หัวใจเรา ฉันนี่ก็ฉันพออย่างอัตภาพให้เปลี่ยนไปไม่ได้ ฝังเพื่อ ฉันเพื่อยศเพื่อลาภเพื่อความสรรเสริญเยินยอแบบโลกโลกลาลาฉันโก้ฉันเจ๋อย่างนั้น ฉันพอยังอัตภาพไม่เป็นไปแล้วจำเป็นอะไรจะต้องเอาช้อนไปตักลงในบาตรรวมในบาตรพิจารณาดูของวัตถุกูลนั่นแล้วเราจะหาช้อนมาประดับมันอะไรอีก เห็นพระท่านฉันช้อนในซดโก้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 พระกรรมฐานเหล่านี้ลืมตัวขนาดไหน นี่ท่านไปเห็นแล้วท่านบอกสลดสังเวชท่านว่า ท่านไม่เคยฉันเลยนะเห็นไหมล่ะแล้วก็ดูตั้งแต่ ไปอยู่ที่แรกท่านไม่เห็นท่านฉันช้อนเลยแล้ว เราพอท่านว่างั้นถึงหัวใจตั้งแต่วันนั้นมาไม่เอา ฉันช้อนในบาตรสดโก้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 นี่ให้ท่านหลายจำมานะ การพูดวันนี้พูดสอนคนนะ ให้เอาให้มันหนักกว่านี้ไม่ใช่สูตรพูดสอนหมานะพระเราผู้สอนก็ไม่ใช่หมาผู้ฟังก็เป็นคนเป็นพระไม่ใช่หมาคนสอนคนพระสอนพระขอให้ฟัง อรรถธรรมของพระเจ้าที่นำมาสอนธรรมนี่เป็นธรรมที่คู่ควรแก่เราผู้เป็นนักบวชเพื่อมรรคผลนิพพานจะฟังให้ถึงใจนำไปปฏิบัติให้ถึงจิตถึงใจเอามรรคผลนิพพานตักตวงมรรคผลนิพพานเข้าสู่ใจไปที่ไหนโลกวิทูรู้แจ้งโลกหมดเลยนี่เข้าใจเด้อเอาละวันนี้เทศวันนี้ก็เห็นว่าสมควร แก่กาลเวลาบรรดาประชาชนทั้งหลายก็มาฟังเทศกันมากวันนี้ให้นำไปประพฤติปฏิบัตินะ เทศสอนพระสอนคนคนมีกิเลสถูกเหยียบยี่สีไฟจากกิเลสด้วยกันเอาอาวุธคือธรรมนี้ไปนำไปแก้ไขดัดแปลงตนเองนะเราจะได้มีความสุขความเจริญตามขั้นตามภูมิของเราและการแสดงธรรมเห็นว่าสมควรแก่กาลเวลาขอความสวัสดีจงมีแก่พี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเถิด